อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต เยนะ ภะคะวะตา ธัมโม สุปะฏิปันโน ยัสสะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ มะยัง ภะคะวันตัง สัทธัมมัง สะสังฆัง อิเมนิ สกาเล นิยะถาระหัง อาโรปิเต นิ อภิปูชยามา โน ภันเต ภะคะวา สุจิระปะรินิพพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสัน เมสกาเลทุกขตาปนัน ละโพเตปฏิคันหา ตุ อัมหากังทีฆรตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม นะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
หันธะมะยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการังเทวพุทธานุสตินยังจะกโรมาเส
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตังโข
นะภะคะวันตังเดวังกัลยาณานังวันทา นิตังสิเล นะหัง
พุทธัส
สหสมิทาโสวะ พุทโธเมสามิกิสโล พุทโธทุกขาสกตาจะ วิทาตาจนิตัสมิ โนตาสหังนิยาเทมิ สลิลาเจวิตังจิตังปันทันโตหังจเลสามิ ทาเสวะสุโธ ติตังนาทิเมสารนังอัญญัง โทเมสารนังวลัง เอเตนะสัจวะเจนะ วัตยังสัตุสาสเน ทังเมวันธมาเนนา ยังบุญยังปัสสุตาติทา สัพเพปิอันตรายามิ มาหิโสปัสเต สัสสะ
กาเย
นาวาจานาวเจทัสวาน
เอ
กุกัมมังปตตังมยายัง โทปฏิคันหาตุอาตยันตัง อาลันตะเลสังวลิตุงวะทุติ
อันธมยังธัมมานุสตินยังกโรมาเส
ภะคะ วะภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโญนี ติ
อันธมยังธัมมาวิสุทธิกโรมาเส สวะ
กาตตาติกุณโยทวเสนะสโยน
โย
อาคาปาตปริยาปิวิโมคเพโท ธัมโมกุโลตปตนาทัตตะอิทาติ วันธามังธรรมะนังวรัต มะเมตัง โมโยสัพพปานินางสารนัง
เอ
มุตตมัง
ตุ
ติยานุสติฐานังวันทานิตสิเรนะหัง มาสาสมิทาโสวัน โมเมสามิกิสโลน โมทุกาสกาตาจาวิทาราจานิตาสมิน มาสังนิยาเทมิ สลิลาเจวิตาจิทัง วันทันโตหังจริสามิ
ธัมมา
เสวะสุธรรมทังนาติเมสรนังอัญญัง
ธัม
โมเมสรนังวลังเอเตนะสัจวัต นา วัจยังสาธุสาสเนน
ธัม
มังเมวันธมานีนายังบุญยังปัสสุทังดิทา
สัพเพปิอันต
รายามิ มาเหโสปัสสเตสัสสะ
กายเย
นาวาจานาวเจตสวาน
ธัมเมกุ
ปัสตังมยายั ง ธัมโมปฏิคันหะตุอัตยันตัง
กาลันตัง
เลสังมริตุงมัน
หังเต หันธมยังสังฆานุสตินยังกะโรมาเส สุข
ติปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สามิ
ติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยะ
ทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสปุคลังเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชเลกรณีโย อนุตตรังปุญญาเจตังโลกัสสติ
หันธมยังสังฆาธิกิติกะโรมาเส
สัทธัมมาโสสุปฏิปฏิคุณาติโยตน
โย
ทาภิโตนอริยปุคลสังฆเสโต เสลาทิธรรมนกวลาสยกายจิตน กามหังตมัจยาคังคณะสุสุทัง สังโฆโยสัพพปานินางสารนังเจ มะมุตตมัง
ตาติยา
นุสติทานังวันทานิตังสิเลนะหัง
สัง
ภาสา สมิทาโสวัน
สัง
โหมิสามิกิสโล สังโฆตุภาสคาตาจาวิทาตาจนิตัสมิ
สังฆา
สังนิยาเทมิ สลิลาเจวิตาจิทังปันธาโตหันจเลสามิ สังฆาโสปฏิคันนตังนาติมิสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวลังเอเตนะสัจวัจเจนะ วัจยังสัตุสาสเน อังเมวันธมาเนนา ยังบุญยังปัสสุตันติทา สาเพปิอันตรายามิ
มาเหสุตัสสะ
เต สัสสะ
กาย
นีนวาจานวเจตสวัง เกกุกัมมังปตตังมยายัง โคปฏิคานาตัวตยันตัง กาลันตะเลสังวลิตุงมะทังคี
กรณียมา
ตะโกสเลนะยันตังสันทังปะ ทาปิสเมตจาทวนอุโจจะสุนุโจ
สุวัต จาสมุตุอนัตติมา
ทิสันโททะโพจะสุภโลจะอาปติโตตัสสะกะโภกะโพติสันติติลิโยจะมิกะโพตปะตะโพโต โอนุตุเจโตนะโตโตทังสมาจเลติจิเยตวินโยปะเลนุภวัต โยสติโนวาเจมิโนโหตุสาเพสัตตะภวันตุสุติตาจานิเตติตานะโพตติตัสสะวาลาวนาวันนาวเสสาติคัน เยมันตาวันมาสิมาลาสกะอนุกโทลาทิทาน เกจาติทาเนตโทเลวสันติอวิโทเลพุทธาวะภเวเสวาสาเพสัตตาภวันตุสุติทาน โลปลานิโกเปตนาทัมันเยตตาจตินาเจนติพยาโลสนาปฏิกสัญญานัน โยสติกติจยมาตายทานิยังปุทัง เอกโรธรรมนุลาเจเนวาปิสาภโพเตสุมาณสัมภาวะเยนอปริมาณัง
จะสัพ
ปโลกาสมิงมานะสัมภาวะเยนะปริมาณัง ทานตโตจะสิริยันตสัมภาทังอเวรันตสัพพะทังจิตังตลานิเสนโนวาสย โนวายาวกาสมิตัมเมโตเนต ตาเทนอาทิเทยพามมเมตังวิหารันติธรรมานุเตเสสนานุปะคัมมเสลวะทัสเนนะสัมปันโนกามิสุวินยเจตังนะหิชาตุกะปัสยังปุณเลติติ
วิโรปะเกหิเมเมตังเมตังเอราปะเทหิเมสัพยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิตา
ปาทะเจนิเมเมตังเมตังปาทะเจนิเมมาปัวปะเจนิเมเมตังเมตังภะปัวปะเจนิเมมามังกะปะทะโกนิงสิมามังหิงสิปาทะโกสามังจตุปะโทนิงสิมามานิงสิทิโพปะโทสาเปสัตตาสาเพภวนาสัพเพเทตาสัพเพ วลาสาเพปันตลานิปัสสันตุจาจังจิปัน
ปะมา
ปมานอัปปมาโนโพโตอัปปมาโน โมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตติสิลิงสปานิติติเลสิกัน
สัตตปฏิกุ
นานาภิสารโพโมสิกากตาเมละภากตาเมปฏิตาปฏิตามตุโพธานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโม ตังนังสัมมาสัมพุทธานัง
อุเทตยังจะ
ตุมาเดกราชานาเรสวานโนปัทวิอภาโสตังทังนามาสานิหาเลสวรรณาปัทเวปภาสังปยาจัมโพสวิหาเลตุจจานเตภามนาเวตุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจัมมะปาลยันตุนามาตุโพธานังนามา
ตุโพธิยานโม
โพธินังนะโมวิโมติยานิมะโสปะเนตังกาตวะโมโล อิเทสนาอเปจยาจากขุมาเนกราชานาเลสวันโนปัทวีปปาโสตังตังนะมะสานิหเรสวันนังปัทวีปปาสังตยา ตาวิหาเรสุจันเจเยภามนาเวทตุสัพพะธรรมเมเตเมธโมเตสมังภาลยะตุนามาตุโพธานังนามันตุโพธิยานโมวิโมตินังนะโมวิโมติยานิมาสปฏิตังกาตวะโมโล สัพพกาปยิติ ศีลคุโนสัจจังโสยายโนทายาเนนะสัต ทาทาหานะสัจจิริยาน ทานันอาวาเจตวาธรรมภลทานิตวาปัวปเตสิเนสัพพะวาสาเนสัจจิริยา นปัตนาสันติปาทานาวัญจนามาตาปิตาตานิคันจาสาตเวจมติสัสสะ เตอเตไมหังมหาราชลิโตจิติวะเจนิโสจติติติสาติโตตะกังปะตวะยถาสิติสาเจนะโมจะโมตาติเตสาเตสาสปาลมิติ
ยันทุนนิมิ
ตังอวมังคลัญจโยจามนาโพสกุณสสะโตปะปะกะโหโสสุตินังอากันตัง อนุภาเวนวินาสเมตุยันตุนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโพสกุณาสสะโตปะปะกะโหโสสุตินังอากันตัง นุภาเวนวินาสมิตุยันตนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนะโพสกุณาสสะโตปะปะกะโหสุสุตินังอากันตัง อนุภาเวนวินาสมิตุ ยันติสเนนิปัตุมานิติวานิตากาลิตามาจิมาลาเมตนเนนิปัตุมานาตาติปานาทังปฏิทันจัสนานันตาทัสสะ กังทีปะโตปาติสากาเลเนตวะโพชยามิหังเดจิตังปฏิทังไมหังจิปะเมวะสมิสตุ
หันธมยังอติตปัจเวกนะปะทังพนามาเส อาส
มยาตปัจเวกิตวานันทิวลังกะลิปุนังตังยาวาเทวาสิทาสาปฏิกาตายา พุนาสาปฏิฆาตายา ธรรมกัสวะตาสัพพสิลิงสัพพสัมปัสสานังปฏิฆาตายา ยาวาเทวานิโกปินาปฏิสาธนาตัง
อาสม
ยาปัจเวคิตวานปิณฑาปาโตปริพุตน ปาทวายนามัทายนามันตนายนาภิโพสนายา ยาวาเทวานิมาสกายาสภิติยายาปนายา วิหิงสุปลติยาพมจริยานุคายาอิติปุรานันจเวทนังปฏิหังคามินวันจเวทนัง ปฏิสามิ ยาจาราจะเมภวิสติอนวัจตาจะปะสุวิหารโลจาติ
อาสมยา
อปัจเวคิตวัตเตนาสนังปริพุตังตังยาวะเทวะทัสสะปฏิฆาตายาพุนาสะปฏิฆาตายา สัมมากัสสวะตาสัพพสิลิงสัพพสัมปัสสานังปฏิฆาตายา
ยาวาเทวะ
อุตุปริสยเมโนทนังปฏิสัลลานาลามาทัง
อาสม
ยาอปัจเวคิตวานทินทปัจจยเพสัสปฏิฆาปริพุตน
โสยา
วันเทวะอุปันนานังเบยาธาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายา อาพยาปัจจาปรมตายาติ
อาสมยังอิสนานิพพานมัทายโย ปนามาเส
อิมินาปุญญกามินาอุปัจจยากุณตลาอาจาริโยปะกาลตมาตาปิตา กากาปิยามามาสุริโย Candimā rājā guṇavantā narāpi ca brahmamārā ca indā ca catulokapālā ca devatā yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca sabbe sattā sukhī hontu puññāni katatāni me sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne imā dhammā yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Cittaṃ santi paññā sallekho viriyamhinā mārā labhantu nokāsaṃ pabhuṃ sariyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā.
Ukāsa
Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi.